ทำไม เมื่อไรที่นึกถึงวันเก่าๆต้องปวดหัวใจ ทำไมตัวฉันไม่ยอมรับความจริงทั้งที่เราได้เลิกกันฉันต้องทำอย่างไรใจถึงจะปล่อยเธอไป คงมีวันหนึ่งความรู้สึกแบบนี้จะจางไป คงมีสักวันใจจะพร้อมให้ใครเดินเข้ามาแต่ตอนนี้อ่อนล้า เรื่องราวชีวิตยังชินกับภาพเดิมเมื่อไรความทุกข์นี้มันจะเริ่มจืดจางหายไปเมื่อไรตัวฉันจะยอมรับใครเข้ามาสักทีเมื่อไรความเหงาที่เจ็บปวดจะมีทางที่มันรักษาได้สักที ฉัน คงไม่ได้เรียนรู้ความเจ็บปวดจากสิ่งที่ได้ทำถ้ามันไม่ตอกย้ำถ้ามันไม่เจ็บช้ำ ถ้ามันไม่สาย จะมีทางที่มัน รักษาได้สักที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบียร์ ภควัฏ ทรงกลดครับผม ครับ
เออก่อนอื่นขอชมเชยก่อนเลยว่าเสียงมีเอกลักษณ์มากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โคตรเฟี้ยวเลยครับ
ครับ
ปกติร้องอาชีพอะครับ
ก็ลองอาชีพครับผม
ร้องที่ไหนยังไงบ้างครับ
ลองอยู่ที่บ้านเกิดครับตามร้านอาหารแล้วก็ผับ
บ้านเกิด
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ศรีสะเกษครับผม
อ๋อร้องแนวร็อก
ก็ ร็อกบางป๊อปก็ลองได้
และที่ชอบจริงๆอะครับ
ครับ ช่วงนี้ก็น่าเป็นแนวร็อกครับผม
อืม
ครับ
พี่ถนัดมากในการทำศิลปินแนวร็อก
ครับผม
น้องคะ วงร็อกอะ ในประเทศไทยไม่ได้มีวงนูโววงเดียว มันมีหลายวง คนอื่นที่ไม่ออกดนตรีร็อกก็สามารถร็อกได้เหมือนกัน
ชอบร้องเทียนหมี่มี่ไหมฮะ
ลองไม่ได้
คือพี่จะบอกว่าถ้าเกิดชอบร้องเทียนหมีมี่เนี่ย
ครับ
ก็ไปอยู่กับพี่คิม
เออ
แต่ถ้าอยากร้องเป็นร็อกแบบที่น้องชอบอ่ะ พี่ถนัดมากแค่นี้เองครับ
เออ
การฟังเสียงของคุณเบียร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณเบียร์เป็นร็อกเนี่ยมันคือการฟังแบบตื้นเขินมีมิติเดียว พี่ฟังเสียงน้องเป็น3มิติพี่ว่าน้องร้องเพลงอะไรก็ได้
โอ้ โอ้
แต่เสียงน้องเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์จริงนะ มันมีบางอย่างที่อยู่ข้างในเส้นเสียงแล้วก็การตีความที่ไม่เหมือนอะไรเลยที่เราฟังแล้วผ่านๆมาผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนใครเลยอ่ะเป็นเหมือนแบบมีภาษาของตัวเองมีสำเนียงของตัวเองมีเอกลักษณ์ในตัวเองซึ่ง ไม่เชื่อใช่ไหมว่าเขาร้องเพลงอื่นๆได้ดีกว่าร้องเพลงร็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าตัวยังหน้าตาไม่เชื่อตัวเองอยู่เลย
แกก็งงอยู่เลยครับ
เบียร์
ครับผม
อย่าเสียเวลาอยู่เลย
ครับ
อยู่กับพี่อ่ะมันถูกทางแน่นอน
พี่ครับ ผมว่าเชิญพี่เขาออกมาจากในวิทยุก่อนไหมครับเสียงเหมือนอย่างในวิทยุเลย
เป็นยังไงเสียงเป็นยังไง
ครับผม เสียงมันดีเจในคลื่นวิทยุเลยเวลาพูด
พี่เบียร์เวลาพูดกับเพื่อนพูดยังไงฮะสมมติ
ก็พูดปกติธรรมดาครับผม
อ้าว แต่พอออกเดอะไวท์ปุ๊บพูดไงฮะ
ครับครับผม
เบียร์เล่นกีตาร์ป่ะครับ
อะไรนะครับ
ปกติเป็นคนเล่นกีตาร์ป่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้มันเหมาะกับพี่มากเลย มันคุยภาษาเดียวกันคือถ้าไม่ได้เล่นขิมเขิมเลยพวกเนี้ยก็จะไปเสียเวลาอยู่กับพี่เขา เราเล่นกีตาร์ด้วยกันเล่นเพลงร็อกด้วยกันมันก็สนุกใช่ป่ะ
น้องอยากเล่นกีตาร์ก็ ไปสมัครแข่งกีตาร์อย่ามาสมัครแข่งร้องแข่งร้องมาอยู่กับพี่
ใส่กันอย่างนี้
อย่าสับสนอย่าสับสน เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองครับ
ผมยังงงอยู่เลยครับ
งงว่า
งงว่า มีคนหันด้วยครับ
นี่แหละตอนนี้หันแล้วพี่หันมาแล้วพี่หันคนแรกด้วย พี่กดมาก่อนเลย
ต้องเลือกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลือกก็อยู่กับพี่เนี่ยก็จบแล้ว
ก็ ขอเลือก
ได้เวลาเลือกแล้วค่ะ
ครับ เลือกพี่ก้องแล้วกันครับ
โอ้โหเบียร์ เย้